ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ honda BRIO นะครับ honda BRIO นะครับ มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งคือ อ่าแอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ช่างเพชรสังเกตนะครับว่า ด้านในห้องโดยสารมี กลิ่นแปลกๆด้วยนะครับ แล้วก็อาการเบื้องต้นคือ อ่า สารทำความเย็นในระบบ หายเกลี้ยงนะครับ ไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูกันครับว่า อาการเบื้องต้นจะเป็นยังไงครับผมกับ honda BRIO นะครับผม honda BRIO นะครับ น่าจะ เรียกชื่อถูกนะครับ ถ้าช่างเพชรพูดผิดอะไรประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ช่างเพชรตกภาษาอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมอาการเบื้องต้นนะครับกับ honda BRIO นะครับ ซึ่งช่างเพชรได้ จับ เกจน้ำยานะครับ ตอนนี้ น้ำยาไม่มีนะครับ ซึ่งลูกค้าได้นำรถเข้ามาแล้วล่ะครับ ว่าให้ช่างเพชรตรวจสอบตั้งแต่ สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับ ซึ่งงานช่างเพชรก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายไปหน่อยนะครับ ช่างเพชรนัดลูกค้ามาวันนี้นะครับ กับเป็นเช้าวันอังคารนะครับ ซึ่ง ช่างเพชรเคยมาวันแรกช่างเพชรตรวจเช็คแล้วก็ดันอากาศเข้าไปนะครับ คือ อ่าแรงดันลดลง เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ไม่ได้ลดลงอย่างรวดเร็วเสียง ไม่ได้ยินนะครับ แต่ช่างเพชรคาดว่า น่าจะเป็นที่ Evaporator นะครับรั่วนะครับ ตามอาการตามอายุรถนะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับใช่ถ้าช่างเพชรจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วก็ผ่านมาประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับ โดยประมาณนะครับผม ก็ถือว่า ใช้งานนานมาใช้งานมานานพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะพา รื้อตู้แอร์ออกมาเช็คดูนะครับกับ honda BRIO คันนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาทำการ รื้อตู้แอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาลุ้นไปด้วยกันว่า จะรอดไม่รอดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม honda BRIO นะครับ ซึ่ง ขั้นตอนการถอดตู้แอร์ไม่ได้ยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับ ตระกูล Honda นะครับผมค่อนข้างที่จะ รื้อง่ายนะครับ คอนโซล คอนโซลเราไม่ได้ยกนะครับสำหรับ Honda ถือว่าออกแบบมาค่อนข้าง ที่จะง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับ ก็เราถอดแค่ blower แล้วก็จะมีแยกชิ้นได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ รุ่นนี้ถือว่า ออกแบบมาค่อนข้างที่จะ ซ่อมบำรุงได้ ดีนะครับ อ่าช่างเพชรไม่ได้ว่ารุ่นอื่นออกแบบมาไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ถือว่ารุ่นนี้ที่จะที่ออกแบบมาทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ กับการซ่อมบำรุง ไม่ได้ว่าค่ายอื่นไม่ดีนะครับ ค่ายอื่นออกมาออกแบบมาก็ดีนะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือรุ่นนี้เราจะสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับผม อาการวันนี้นะครับ ช่างเพชรทำการรื้ออีวามาแล้วนะครับ ซึ่ง อ่าเราใช้เวลารื้อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ อีวาก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เยิ้มเลยนะครับ เราจะเห็น คราบอ่าน้ำมันคอมนะครับ บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ คือจะมี น้ำมันคอมเยิ้มออกมาแล้วก็ที่มีกลิ่นก็คือจะเป็นกลิ่นของ น้ำมันคอมแล้วก็น้ำยาแอร์ปนกันออกมานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อีวาใหม่นะครับ ว่า จะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับสำหรับอีวาใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้า อ่าช่างเพชรรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับคลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าบอกว่ามีคันหนึ่ง ที่ลูกค้าเคยไปซ่อมแล้วมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นนะครับ แต่คันนี้ช่างเพชรบอกไว้เลยนะครับ ในคลิปว่ารับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มครับผมถ้ามีปัญหา เคลมให้ใหม่ครับไม่ซ่อมนะครับอะไรตัวที่เปลี่ยนครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาสัก ยี่สิบนาทีนะครับทำการล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีวาใหม่ครับผม อีวาใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีวาใหม่ที่เราจะใส่ลูกค้านะครับ เป็นของเทียบนะครับ เป็นของเทียบแต่ช่างเพชรรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับ ช่างเพชรทดสอบรถตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ กับคันวีโก้คันนั้นนะครับ ซึ่งช่างเพชรใช้มาสามปีกว่าๆแล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตามที่ช่างเพชรใช้ยี่ห้อนี้มานะครับ ก็คือคลิปนี้ยืนยันให้ลูกค้าเลยนะครับว่า อะไหล่ของเรามีการรับประกันให้หนึ่งปีเต็มจริง ๆ นะครับ ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่มีการซ่อมนะครับ เอาอันใหม่ให้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหา ส่วนน้อยนะครับที่จะมีปัญหาจริง ๆ ก็ ไม่ว่าจะเป็นของแท้ หรือว่าเป็นยี่ห้ออะไรต่างๆ มันก็ มีการผิดพลาดจากการผลิตได้นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ที่ช่างเพชรใช้มาก็คือปัญหาจะน้อยที่สุดแล้วนะครับ ตามที่ช่างเพชรใช้ของเทียบมาก็คือผ่านนะครับ เพราะว่าทดสอบกับรถตัวเองมาแล้วนะครับ ก็ยืนยันให้ลูกค้าครับ รับประกันให้หนึ่งปี เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลา ประกอบนะครับ ช่างเพชรจะประกอบคืนเข้าไปนะครับ ช่างเพชรก็จะติดโฟมด้านล่างนะครับให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดโฟมมาให้ เดี๋ยวช่างเพชรจะติดให้นะครับ แล้วก็จะประกอบ เดี๋ยวช่างเพชรจะ ตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารทำความเย็นเลยแล้วกันนะครับผม Honda BRIO นะครับ ตอนนี้ช่างเพชร เปลี่ยนยีวาใหม่เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ อ่า แรงดันคอมถือว่า ปกตินะครับ แรงดันฝั่ง low อยู่ที่ โดยรวมอยู่ที่ สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ แรงดันถือว่าได้มาตรฐานพอสมควรนะครับ ส่วนพัดลม พัดลมแผงคอนเดนเซอร์ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรดูให้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ทำงานทั้งสองตัวครับ ทำงานทั้งสองตัวนะครับ พัดลม ระบายความร้อนหรือ ดูดซับ แลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ ที่แผงคอนเดนเซอร์ก็ทำงานปกตินะครับ แรงดันปกติหลังจากที่เรา เป็นยีว่า เดี๋ยวช่างเพชรจะ พาไปทดสอบความเย็นด้านในกันครับว่า คอย เทียบเราจะทำความเย็นได้เท่าไหร่นะครับ หลังจากช่างเพชรเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แล้วก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปทดสอบความเย็นด้านในนะครับ กับคอยเทียบเรานะครับ ไปดูกันครับว่าจะ อุณหภูมิได้เท่าไหร่กันนะครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับ กับอ่า Honda BRIO นะครับ รถวิ่งมาที่ เก้าหมื่นยี่สิบหก กิโลนะครับ แต่การใช้งานน่าจะประมาณ ไม่น้อยกว่า สิบ ปีนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้น่าจะจำไม่ผิด ถ้าช่างเพชรจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม ก็ ถ้าต่ำสุดก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้นะครับ กับการใช้งานรถลูกค้าไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนนะครับ ไม่ถึงแสนกิโลได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า อายุค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ตามกาลเวลานะครับ ถ้าได้ แปด ปี เก้า ปีอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ บางยี่ห้อนะครับ ช่างเพชรเห็น สาม ปี สี่ ปี ก็มีนะครับ รถรุ่นใหม่ๆ ถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผม อุณหภูมิคอยเทียบนะครับ ที่ช่างเพชรใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็ ถือว่าเย็นฉ่ำมากนะครับ อุณหภูมิลดลงที่ ที่ออกมาจากช่องลมแอร์นะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด องศานะครับ ถือว่าเย็นค่อนข้างที่จะ หนาว ว่างั้นเลยก็ได้นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ตอนนี้ โดยรวมขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำใช้ได้นะครับ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรลองเร่งเครื่องให้คอมเพรสเซอร์ตัดนะครับ มาดูกันครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์ยังทำงานนะครับ เจ็ดจุดหก องศานะครับ หกจุดเก้า องศานะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ หกจุดเก้า ใช่หรือไม่ ต่ำสุดอยู่ที่ หกจุดเก้า องศานะครับ ต่ออยู่ที่ แปดจุดศูนย์ องศานะครับ กับการทำงานเปิดแอร์เย็นสุดนะครับ พัดลมเบอร์สองนะครับ ถ้าเปิดแรงกว่านี้น่าจะไม่ได้ยินเสียงช่างช่างเพชรนะครับ ก็ต้องเปิดลมค่อนข้างที่จะเบานะครับ เพื่อจะได้ยินเสียงช่างเพชรพูดนะครับ โอเคครับสำหรับงานวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดใครที่เข้ามาดูจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ถ้าถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกด sub กดติดตาม ให้ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆ รุ่นอื่นๆออกมาให้ดูอีกนะครับว่าแต่ละรุ่นมีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันยังไงนะครับ ยกยกตัวอย่างเช่นอ่า Honda ตระกูล Honda จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการรื้อตู้แอร์ ก็จะเห็นช่างเพชรนะครับหรือคอนโซลหรือคอนโซลนะครับ แต่ว่า Honda ก็ค่อนข้างที่จะ ออกแบบมาให้เรา ซ่อมบำรุงง่ายนะครับ ก็คือจะรื้อบริเวณแกะแล้วก็ blower แล้วก็แยกชิ้นเอาตู้แอร์หรือว่าออกมาได้นะครับ อย่างง่ายๆนะครับ ก็ไม่ค่อยเสียเวลาแล้วก็ค่าแรง ก็ไม่สูงเท่าพวก รถรุ่นรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ยกคอนโซลนะครับ ก็มันมีข้อดีข้อข้อเสียต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ารถรุ่นอื่นๆ ที่ยกคอนโซลจะไม่ดี เลยทีเดียวนะครับว่าอ่าเพราะว่ารื้อเยอะนะครับ มันก็จะมีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนอุณหภูมิที่ทำได้ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับกับ Honda นะครับผมก็พิจารณาดูนะครับ ท่านที่ใช้รถ Honda หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูว่าแต่ละรุ่นมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับ ผมช่างเพชรก็ไม่อยากพูดมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่ารุ่นอื่นไม่ดีนะครับ ช่างเพชรก็พูดเปรียบเทียบเปรียบเปรยไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมโอเคครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ช่างเพชรก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ